กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว ครั้งที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด คมสันสุขแก้ว เจ็ดหนึ่งหนึ่ง บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าในคมสันสุขแก้ว ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอ อานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตจักวาเลโสตระขยันจุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุรันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรุเปสิริสักเตจนิเควิมานิสีเประเถ จะคาเมตรุนาการนิเคหะวัตถุมิหิกิเตภูมาจยุตุเทวจรถาลวิสมียะคาคณปคาสิทธันตาสันติเกยังนิวรนังสาทเวสาทโวมิสนันตุ ธัมมัสสวนกโลยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลยัมมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลังอิเตนะสัจจวเจนะโสติเมหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสนังวลังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสนังวลังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐยสปะเป็นนังปรตวะปรมิสปโตสโพธิพุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุนตุสัพปุปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตยะสปะปานินังปรตวะปรมิปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุนตุสัพปุปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปรตวะปรมิสัพ พาปโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุนตุสัพปุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังปักวาสเกสวิหรติกปิโรนุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนังสัตถิงปัญจมติหิภิกขุสติหิสเพอวะอารันติหิทัสสีจาโลกธาติตวตายโพเยนะสนิปติตาโหติพวนตาทัสสนายภิกขุสังฆจาอารักโขจตุนังสุทธาวัสกายกานังเทวนังเอตตะโหเสยังโขภควาสเกโสวิหรติกปิโรทุสิมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัญจมติหิภิกขุสติหิสเพอวะอารันติหิทัสสีจาโลกธาติหิเทวตายโพเยนะสนิปติตาโหติพวนตาทัสสนายภิกขุสังฆจา ยานุนะไม่ เยไม่ยปีนะภควาเตนุปัสสกมยามะอุปัสสกเมตวะภคโตสันติเกปเจกาถาปสยมติอทุโหตาเทวตาสยยปีนะมะพะเลวะปุริโสสัมมิตังวาปหังปัสสะเลปัสสะตังวาปหังสมิงชียเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวโสตริตาภุกโตปรโตปตรังสุอทุโหตาเทวตาพระวันตังพิวาเทวะเอกามตังอถังสุเอกามตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังอถัง อาวาสีมหาสัมโยปนัสสมิงเทวกยาสมาคตาคตัมไหมังธรรมสัมมยังทักตายเอวะอปราหิตาสังติอทโหปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกัตถังอปาสิตตราภิกขุสมาทังสุจิตังอัตโนชุกามกังสุสารเทวานิตานิคายตเวอิตวายะอันทิยานิรขติมุนิตาติ อทโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกัตถังปฏิเจตวาคีลังเจตวาปริคังนิทคีลังโอหจามะเมชาเตจริติตุทาวิมลาสุขุมตาสุนตาสุสันตาสุสุนาคติ อนาโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนันเตคมิสันติปยภูมิงปายานุสังเถียงเทวกยังปริปริสิติ อนาโคภควะภิกขุมันติสีเยภุเยนะภิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนีปฏิตาหนติตถาคตังสันยภิกขุสังกจะเยปิเตภิกเวเอเหสุงอติตมัทนังอันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิปกตังตปรมายวะเทวตาสนีปฏิตาเอเหสุงสยชีมหังตระหิเยปิเตภิกเวสันติอนาคมัตนังขันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปกตนัง เอตปรมายวะเทวตาสนีปริตาภิสันติสยทปิยมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกเวทวกยนังนามานิกิตยิสมิภิกเวทวกยนังนามานิเทสิสมิภิกเวทวกยนังนามานิตังตุนาถาสารกังมณิสกุลถาสิสมิติโอมันเตขูติภิกขุปโตปิจสสุมภควายตถวจะ สีโลกามนุกัสมิทาภุมาสติตาเยสิตาคลิปลังมิตตาสมายตาปสุเสวะสัลนาโลมังสามสัมมโนโอทาตมัสสาสุทาวิปัสสนาเวลาพิญโยปิญจเตยตวาวันนิคปิลทเวสโตมนิสัทธาสาวเกสเตเทวกยามิกันตาเตวิจถาภิโก เตจาตปามลงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปโตยินังอมนุสสนาสนังอภิกิสตามัตถงสาสังอาถาสลิงสตังเอเกสาสนังมุสนามัตสงอภเกนันตามัตถงดิสาภาปตาหงนันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะชุกมาตโตมนิสัทธาสาวเกสัสนิรเตเทวกยามิกันตาเตวิชนาถาภิโกเยวังกิติสมิคริหินุปุปโสสาตาสาวะกาปุมะกปิตทวัยทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโน มุทามนาภิกงภิกุนังสัมปิติกุนังจาสาสายมตยขันันตวันนทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโน มุทามนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติกุนังสาตาคิลาติสาสายขานันตวันนุทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติกุนัง อิเจเตโสรสาสายขานันตวันโนอิทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติกุนัง เวสามิตามิจสตายขานันตวันโนอิทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกุนังสัมปิติกุนัง กุมพิรุยะโกเวปุระสานิเวสนังบิญโยนังสัตตสาสังยคนังปิโลปัสติกุมพิรุยะโกสมคสัพติกุนังปุเรมันจริสังอาชาทัตตาลโทปัสสะสิกนามนังติปิติมาราชายิสสิโสปุตตปิตาสาภาเวนธรรมาพลาอินทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโน มุทามนาภิกมุงภิกุนังสัมติกุนังทักขินันจริสังราชาวุรุณโหตปัสสะสติกุมพันนังติปิติมาราชายิสสิโสปุตตปิตาสาภาเวนธรรมาพลาอินทิมตุจุติมตวันนมุตยิสัสสิโน มทามนาภิกขุภิกขุนังสัมติโกนังปัจฉิมันจติสังราชากุโรเวโรปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิตาสาภาวะอินนามาพลายทิมตุยุติมตะวันนวตยสสินมัทมนาภิกขุภิกขุนังสัมติกุนัง อุตรัญจติสังราชากุโรตปาสาสติยคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิตาสาภาวะอินนามาพลายทิมตุยุติมตะวันนวตยสสินมัทมนาภิกขุภิกขุนังสัมติกุนัง ปุริมทิสังทัตตละโถทักขินาวิรุณกปชิเวนะเวโรปโกกุโรตรังนิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมตาจัตตโลนิสาธารามนาอัตถังสุวรรณกเปียทเวเตสังมายาวินุสาสาคุณจันนิกาสถามมายากุเตทุเวเตนทุวิภูจิวิภูตสาจัตตโนกามะเสโทจันนิ จันเอกินนุคันทุนิคันทุจัปปันนทูปัมโยจะเทวสุโตจะมาเตลิจิตเสโนยคันธโพนรุราชาชนุสโภ อาคูปัญจสิโคเจวัตตุมพระโรสเลวยสาเอติเยนิจตาชโนคันธภาสาหริพิมธรรมนาภิกุมผู้นังสัมเตกนัง อาทาคูนมาสานาคาเวสาลาสหตาชกากรรมรัตลาคูปยคาสหจำทิพิยามนาทัตตลถาจาคุณคายัสสิโนเรวโนมหานาโกสุปคสัมติกนัง เยนะคาราเจสาสารันติทิพาทิชาปกิวิสุตยากุเวหายัสสเตวนะมัจฉาปตา จิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยนทานาคาริสานามาสิสุปนาโตเขมกาสิพุทโธสนายวิจาหิอุปยันตนาคาสุปันนาสารามกังสุปุตตังชิตาวิหารเสนาสมทังสุราสิตาปตโรสวัสเตอิทิมโตยิสสิโนกัญชัมมหาพิสมา อสุรนะวะเกเวกสาวิปจิตติสุจิตติจาปะทานุโมเอภาระโทนุมเจสหสรัญจับริพุตนังสเปโรจนามกาสในตวาเพลงสนังรูปทมุปะกมง สัมมโยทันนิพัสเตภิกุนังสัมติโกนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชโยตถาเมืองวนาวนาเทวาสมโมจยสาสหะเมตตาคุณากายกาอาคูเทวยสเตโนทัสสิเตทัสทากายสเปนตวนิโน อิทิมตุชุติมตวันนวัตยสสิโนมัทมนาภิกมุภิกุนังสัมติโกนัง เวนทุจะเทวาสริจะสมาจตเวมาจันนิสุมิสาทวาจานัมภูปรัสตาสุริปสุนสาเทวาสุริยมคุปรักตานาคตนิปุรักตวาคูมันทลากา วัตุนังวสวุสิสุสโกปะคาปเนโตโตทัสสิเตทัสทากายสเพนันตวนิโน อิทิมตุจุติมตวนวัตยิสสิโนมัทมนาภิกุมงภิกุนังสัมติโกนังอาถาโคสวเทวาชลมกิสกาลเวลกาจโรชาจะอุมาปุปะนิปัสโน วรนาสหธรรมันจะอจุตาจะอนิชกาสุริยอุติลาคัวโคสเนสิโนทัสสิเตทัสทากายสเพนันตวนิโน อิทิมตุจุติมตวนวัตยิสสิโนมัทมนาภิกุมงภิกุนังสัมติโกนัง ธรรมนามหาธรรมนามุสามนุสุมาคิทาปสิกาอาคูอโคมปตุสิกาถาโคเรวเทวเยจะโลหิตวาสนปะคามหาปะคาคูเทวยสสิโนทัสเตทัสทากยา สัพเพนันตวนิโนอิทิมตุชุติมตวันนวันตยสสิโนมัทมนาภิกมงภิกนังสัพพิติโกนังทุกขกโลมาลุนาอาคูเวคันสารหาทตาไกหาปะโมขะอาคูเทวิจักนาเตหามตาราชาเมสกาตยสสิโนทะเนงอาคอปจุโนโยทิสาพุสติทัสเตทัสทากยาสัพเพนันตวนิโน อิทิมโตชุติมตะวันนวันตยิสสิโนมัทมนาภิกมงภิกขุทังเตปิเตกุนังเคเมตุตายามากตกาจยสสิโนสัมปตกลาลามตระจุตินามาจาสวานิมมรติโนอาคูอาถาคุปริมติเออาถาคุปรินิมิตาทเสเตทัสทากายาสเปนนะตะวันโนอิทิมโตชุติมตะวันนวันตยิสสิโนมัทมนาภิกมงภิกขุทังเตปิเตกุนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนันโตนิโนนวายนะขตุเยจินเยตติสาสหะปะอุทิชาติมะเคลังคติมนาสวังทักขิมตลาคังจังทังวาสิตาติตัง สุพรมาปรมุตโตจัปุตไตจิมโตสาสนังมุรโสจาสุขไสติโกนังสัสสะพัมมโลนังมาพามปติอุปปนุชุติมตุปิตมะกโยยสสิโสทัสเสสะอิสราคูปเจกวสันติโน เตสัญจามิโตอาคาลิโตปริวโตเจสเปอภิกันเตเทนเทเลเวสภามเกมรเสนาปิกมิภาษากันหสามยังไอทักนาถาปทัสสะเกนัมสมโตตมตับเรวาลิธามาโวมุจิตากุจินังเอติตันหามหาสนุกนาเสนังปฏิปฏินาตมจาสากตวานะพิระวังไอถาปตุกุเมโคทันิยตุสวิจุกุรถาสุปยุทวติสังกุโทสยังวเสตัญญาสพังปิญญาวะวะคิตวานิจงมัตโตมิสัสสาตเกสสะเต มรสนามิตาเตวิยถาภิโก เตจะอัตตมะมะกลงตอพุทธศาสนังวิตลิหิปกมงเนสังวปิญญยงสัพเพวิตัสสังมาปิสตายสสิโน โมทันติสาปุเตหิสาวกติชิเนสตาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวนาดาม ยะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุกาลา คัมภีรคกาสมุทธาภูตุคังคาจะสะพรหมชยะปสิทธิพนุเต ชยชยธนิธนิอุตถิอุตถีธนิทถีชยชยข้าคนละตนละนิสัยเนไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมภีนาเคนทนาคีปิศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชย สิงคีสุทธา นะ มุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจำปาทินาคะกุลคันโทกชยชยคันจโกนตุรงสุภะระหุชงสีหพยคาธิปาชยชยวรุณมุข ยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทธินรีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยสรีตะเลสัทธาสุชยาชยชยธนีสันตินสัทธาชยชยมกราชอัญญาภเคชยชยวรุณยขีชยชยราคเส สุรพุชเตชาชยชยพรหมินตักนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชยชยมเห สุโรหโรหรินเทวา ชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมานรวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวโยจะปาจุโนกุมโรทัตตระโถ อัฏฐารสามหาเทวสิทธิ ตาปัสสาอัทโย เอปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมพนตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชัยยะเตชนะชัยยะสถิปุนเตชะเอเตนะพุทธเตชนะ โหนตุเตชยมคลังชโยปิพุริย สะสิริมโตอายังมรสะจะไปปีมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมเทปโมทิตาชยตถาพระมคณามหิโสชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะไปปีมโตปราชโย อุโคสยัมพุริมเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะไปปีมโต ปราชโยอุโคสยัมพุริมเทปโมทิตาชยชยตถา เทวคณามหิสโนชโยปิพุทธสิริมโตอายังมรสะปจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัมรสจะปิปมโต ปราชโยอุโคสยัมพุริมเทปโมทิตาชยตถานาคนา นาคคณามเหสโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสปะเจจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุริมเทปโมทิตาชยตถาสัพพรมคณามเหสโน ชยันโตปิยามเลสกยนังวนังวันทิวัตโนเอวังตวังวชโยโหหิหิยสุจามังคะเลอปราชิตามังเกติเสปราวิโปคะเลอภิสเกสัพพุพุนังอาคาปโตปโมทติสุนังคตังสมังคลังทุปปะตังสุติตังสุโกโนถุมุตจะสุยถังพระมจติสุปราเคนังกายกมังวจักกมังปราเคนังปราเคนังวโนกมังวันดิเตปราเคนาปราเคนานิกตวานันพันเตปราเคเน เตอัตถรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตสหสัพพิหิยาติวิสนันตุพลโตเยเทวาสมิงธาเนอธิกตาติคายุกาตตาโหนตุตุกตาโหนตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุ ชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกะเลปะสันตุวัสสังวัสสาวาราหกาโรคาจุปัฏฐาวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทาเนยสุขังจิตตสุขังอรหันตุยรถาระหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัต ทิยังวิหารติ เชตะวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขุภิกขวติปัฏฐานเตเตเตภิกขุปโตปจจตุบวายตถุจะอุปาทาวาภิกขุเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังอธิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิยติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธวาอภิสัมเมติตเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติเวทาวติวิภาจติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัม พุจิรวาภิสัมเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาปิติปทาปิติวิรวติวิปัจจติอุตานิโกติสเปสังขารทุกติอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังติตาวสัทธาวิเอวสาธาตุธรรมทิตาธรรมเนียมตาสเปสัมมานาทติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาภิสัมเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาปิติปทาปิติวิรวติวิปัจจติอุตานิโกติสัพเพธัมมาอันตติอิทโมจักวาตมนาเตภิกขุปโตปสิตังอภินันติ บทสวด ภัทเทกรัตตคาถา อติตังนวาขเมยมริตังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและด้วยอาลัยและพึงไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตปีนาตังอปนยตังนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมังตถารัตถวิปัสสติอสังอลังอสังกุปังตังวิธรรมมนุโลหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจมนำโกชัญญามนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังครันเตนะมหาเสนาน้ำจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตมิงโหรตมัจจันติต่างๆวิปติกรตุติสันโตจิกเตมุนิผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวและผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนว่าผู้มี ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวค เวคปัจจเวคณะสพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสพเพสังขาราทุกขสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่สังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่า ตัวว่าตนของเราอทุวังวิชิตังชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมายามริตพังอาเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปะโรเอปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอาเจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอสิ อธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณติจัสสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจามริสลีที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตเถวหังมริสมิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังเยโสความสงสารในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิสุขสังกัมมังสัพพิหิปติหิกตังบุญญังโนอนุโมทตุสุนันตุพนตุเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทิคายุกาสัตตาหนตุทุกตาหนตุทุกขาปมุญญตุมาตาปิตาสุขตาหนตุทุกขปมุญญตุ สัพเพยติกาสุขตาหนตุโรคปมุญญตุสัพเพ อายติกาสุขตาหนตุทุกขปมุญญตุสัพเพปิสาสัพเพสขาสัพเพเปตาสุขตาหนตุทุกขาปมุญญตุสัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุญญตุสัพเพนัคขติสุขิตาหนตุทุกขาปมุญญตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญญตุสัพเพ สามัตินัง มิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสโตคันติมยอิติภควานะโมพุทธิสโตอติอันติเออาคันติมยอิติภควานะโมพุทธิสโตอาคันติมยอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวสินทุเปโพธิกเลติงไตหิงตาธรรมทาเนนะผู้วันตุปุจิตาสนถิงกโลเตทวิหารคันเทเลเทราจามัชชานกวาจิภิโกสลามกทนา ปฏิอุปสกาคามายเทสานิขมาจิสลาสัปปนัมพุตตาสุกตาพุทธเตชะระพุชยีปิจานทัสัมมวาสังเสติชตาอาทูปฏิกาเนกังธรรมรปฏิปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักรนตุสักยังทัตโตจิรังสตังธโมธรรมทลาจบุคลาสังโฆโตสมะกวะอาเดียจะหิตยะจะอเมรกโตสัทโมสัพเพปิธรรมะเจริโวเอจาริโนวุทิงสัพพบุญญธรรมเมหรือปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปนิโนวุพุทธศาสนิสัมมาทานังปเวชันเต เอเวชันโตกะเทโวปวัสตุวุฒิภาวยสตานังสมิทังเนโตเมทนิงมาตาปิตาจาชังนิจังลักขติปุตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปจังลักขตุสัมปทาเทวตาอุโยชนาคาถารุกปตาจินโนขายปตาจินพยาสกปตาจินโสกาหนตุสปิเปปนิโน เอตาวตาจะอามิสัมปตังมิสัมปดังสัพเพเทวานุโมตตุสัพพสัพปติสิติยานังทาตุสารยะตีรังลักขตุสัมปทาภาวนาเมตตาหุนตุขยันตุเทวตาคตาทุมังคลคาถา โหตุสัพพังสมังคลังอคาตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุเนตลังโหตุสัพพังสมังคลังอคาตุสัพเพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุเนตลังโหตุสัพพังสมังคลังอคาตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุเนตลัง สัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังบาลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรตาเจงนันใจยังบาลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาเจงนันใจยังพลังอรหัตนันจเตหินะลักขมนมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขอในส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมเพราะว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกกาลเทอญ